สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆ อีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้จัดเซตจ้า วันนี้ให้มาทั้งหมด สิบ เซตเนาะ จัดมาทั้งหมด สิบ เซต จะมีไม้เมล็ด หนึ่ง ต้นนะคะ ไม้มีชื่ออีก สอง ต้น ก็คือไม้เมล็ด หก นิ้ว มีชื่อ หก นิ้ว หนึ่ง ต้น แล้วก็มีชื่อ สี่ นิ้วอีก หนึ่ง ต้นนะคะ ได้ไปทั้งหมด สาม ต้นเลยใน หนึ่ง เซตนะคะ ให้อยู่ที่ราคาเซตละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรี แถมยากันเชื้อราให้ทุกๆเซตด้วยเป็นซองสีชมพูที่เป็นผงกันเชื้อราที่ไปละลายน้ำนะคะ แถมกันเชื้อราให้ทุกเซตด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดสะดวกรับปลายทางจะอยู่ที่เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ถ้าโอนจะอยู่ที่เซตละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ได้ไหมมีชื่อไม้ด่างไม้ป้ายไม้เมล็ดด้วยนะคะ คุ้มมาก จะเป็นกระถาง หก นิ้วสองต้น สี่ นิ้ว หนึ่ง ต้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่เป็นต้นแรกของทุกเซตจะเป็นไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ด หก นิ้ว ไม้มีชื่อ หก นิ้ว แล้วก็เป็น สี่ นิ้ว สี่ นิ้วไปอัพขึ้น หก ได้นะคะ อัพขึ้น หก ได้ สักอาทิตย์สองอาทิตย์กินดินแล้วก็โตใหญ่เบิ่มบั่ม สองสามเท่าเลยนะคะ ใบกัมปูช่วงนี้ของหมด อ่ะ ตัวยา ตัวยาที่จะมีขายอีกตัวหนึ่งก็จะมีเป็นยาฆ่าเพลี้ยนะคะ ยาฆ่าเพลี้ยอันนี้ขวดละ สี่สิบ บาทนะ รับ สาม ขวดเอาไปเลย หนึ่งร้อย บาท สามารถซื้อคู่ไปกับบอนสีได้นะคะ ยาฆ่าเพลี้ย อ่า หนึ่งขวดขนาดบรรจุ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ เพลี้ยไฟลายแดงที่ขึ้นอยู่ตามกกต้นโคนต้นเอาไปใช้ดูลูกค้า ใช้ดีใช้จริงใช้ได้ผลแล้วถึงเอามาบอกต่อนะคะ เอาไปราดตามโคนต้นให้มันน้ำมันไหลผ่านตัวเพลี้ยนะตามลำต้นเลยที่มีเพลี้ยเกาะอยู่นะคะ หรือถ้ามันไปเกาะตามใบตามอะไรเงี้ยก็ใส่ขวดฟอกกี้แล้วก็ฉีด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 ให้มันโดนตัวนะ ภายใน สาม วัน ห้า วันตายเกลี้ยงแน่นอนนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าใช้แล้วได้ผลดีจริงๆ ใช้ไม่หมดทำยังไงปิดฝาเก็บไว้แบบนี้ได้เลย หรือใครเทใส่ขวดฟอกกี้แล้วก็วางตั้งไว้แบบนั้นได้เลย เอาเข้าร่มสักนิดนึงแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็น ไม่ต้องใส่กล่องทึบแสงใดๆ เอาไปแล้วใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องผสมน้ำอะไรนะคะ สำหรับยาฆ่าเพลี้ยนะ สามารถสั่งซื้อได้ หนึ่ง ขวด สี่สิบ บาท สาม ขวด หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนยากันเชื้อราก็ซองละ สามสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครซื้อเซตวันนี้ไหมคะ ก็มีแถมให้นะ กันเชื้อรานะคะ อ่า แม่ค้าแจ้งเบอร์ไปยังสนใจเซตไหนนะ อย่าลืมโทรหาแม่ค้าได้นะคะ หรือแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยเบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสียินดีให้บริการ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้า สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนจ้า เซตละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้ารับปลายทางจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท มีกันเชื้อราแถมให้ทุกเซตนะคะ สนใจเซตไหนกี่เซตโทรเข้ามาได้นะคะ เริ่มกันที่เซตที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่เซตที่หนึ่ง ไม้เมล็ดนะคะ อันนี้จะออกเป็นหน้า ติดด่างๆ เปิดๆ นี่เห็นไหม นะคะ ไม้เมล็ดอะเราไม่รู้หรอกว่าโตขึ้นหน้าตาเป็นยังไง เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้นะคะ ไปเลี้ยงให้จนโต บางต้นเล็กหน้าเป็นแบบนี้ พอโตขึ้นหน้าแบบว่าเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะคะ เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้ไม้เมล็ดเอาไปแล้วก็ up size กระถางได้ ไม้ถ้าอยากให้เจริญเติบโตนะคะ ค่อยๆ up size นะ ค่อยๆ up size ไม่ใช่แบบอยู่ อยู่สี่นิ้วแล้วโดดไปสิบสองนิ้วเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาดินให้ชุ่มชื่นไม่พอ รากมันลงไม่ไหวค่ะ ด้านในดินมันแห้ง รากมันลงไม่ไหว มันก็ไม่โต ไม้มันเขาเรียกว่าไม้จะชะงัก ไม้มันไม่โตนะคะ บางท่าน up ขึ้นเลยแบบว่า up ทีเดียวเลย อยากให้มันโตทีเดียวเลย อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าเราต้องเอาดินให้ชุ่มทุกวันให้ได้จริงๆ เพราะว่าไหนถ้าดินมันแห้งปุ๊บ มันไม่โตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลา up ก็แนะนำค่อยๆ up จากสี่ สี่ล้นๆแบบนี้ไปขึ้นแปด พอจากแปดเราค่อยไปสักสิบสองอะไรอย่างเงี้ยได้ ค่อยๆไปทีละ step นะคะ อย่าไปก้าวกระโดดเกินไป เพราะเดี๋ยวเราเอาความชื้นไม่ทัน ไม้มันก็ไม่โตนะ เห็นบางท่านรับสี่นิ้วไปแล้วไปลงแบบ กระถางปูนใหญ่ๆเลยอะ แล้วทั้งกระถางอะมีต้นเดียวอะ แล้วแบบอื้อหือความชื้นมันไม่ถึงอะ เวลากระถางใหญ่ๆมันสูงใช่ไหม พอมันสูงแล้วไม้เราอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย แล้วข้างล่างอะดินมันไม่มีความชื้น ความชื้นมันดูดขึ้นไม่ถึงอะ รากมันลงไม่ไหวนะคะ รากมันลงไม่ไหว มันร้อนนะคะ อ่ะมาเริ่มเซตที่หนึ่งจ้ะ ไม้เมล็ดนะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนี่ดูหน้าตาเอา ดูหน้าตาเอานะคะ หนึ่งต้น อันนี้เป็นพระรักษาอยู่คู่กับท้าวทองอินนะคะ หนึ่งต้น สี่นิ้วให้เป็นสี อ่า สีคุณปลื้มนะคะ อีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งจ้ะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่งฟรี ปลายทาง สองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะ ถ้าใครเป็นพื้นที่เกาะที่อยู่ภูเก็ต พื้นที่เกาะทั้งหมดภูเก็ตพะงันอะไรพวกนี้ขออนุญาตบวกเพิ่มอีก ยี่สิบ บาททั้งโอนและปลายทางนะคะ ใครอยู่พื้นที่เกาะยังไงแจ้งแม่ค้าด้วยนะคะ จะได้สรุปยอดให้ทีเดียว นะคะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ นี่ เซตที่สองไม้เมล็ดหน้าแบบนี้เลยจ้า ไม่พูดเยอะดูเอาแล้วแต่ความชอบ ความสวยของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนว่าอย่างงู้นสวยอย่างนี้สวยนะคะ ก็เลยให้ดูเอาไม้เมล็ดนะคะ นี่เซตที่สอง แล้วก็อันนี้จะเป็นเสน่ห์เมืองราชนะคะ อยู่คู่กับหนุมาน เอ่อ หนุมานอาสานะคะ ไปแยกต้นเอา ไปแยกเอานะ หายากนะ หนุมานอาสานะ แล้วก็สี่นิ้วเป็นชายชลนะคะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองจ้า คุ้มมาก กระถางหกนิ้วสองกระถางหกนิ้วก็สองกระถางแล้วนะคะสี่นิ้วอีกหนึ่งส่งให้ฟรีด้วยปกติค่าส่งนี้ลูกค้าโดนหกสิบอยู่แล้วนะคะต่อมาเซตที่สาม เซตที่สามอันนี้ให้เป็นไม้เมล็ดอ่ะดูใครชอบลายๆแบบนี้นะคะ หนึ่งต้นอันนี้เป็นอสงไขยหนึ่งต้นแล้วก็เป็นบุพเพสันนิวาสอีกหนึ่งต้นจ้ะ นี่สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามต่อมาเซตที่สี่จ้าไม้เมล็ดมีให้ทุกต้นแต่หน้าไม่ซ้ำกันทุกต้นไม่ซ้ำกันสักต้นนะคะอันนี้ไม้เมล็ดของเซตที่สี่ อ่าแล้วก็เป็นธาตุบางแก้วแล้วก็เป็นรัตนสินนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่คุ้มค่ามากยกหูโทรศัพท์โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยง่ายๆสบายๆนะคะโอนสองร้อยยี่สิบบาทปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ ต่อมานะคะอันนี้เซตที่ห้าอ่ะ ดูหน้าเอา ดูหน้าเอานะจ๊ะนี่ไม้เมล็ดเซตที่ห้าแล้วก็ให้เป็นลิขิตสวรรค์นี่ไม้ป้ายด้วยงานโชว์กระดูกนะคะยิ่งโตกระดูกยิ่งชัดขึ้นแล้วก็อันนี้เป็น อะไรว่าไหมคะลืมชื่อ น่าจะเป็นรัศมีฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยติดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะ ต่อมาเซตที่หกนะคะอ่ะนี่จ้ะไม้เมล็ดเซตที่หกนะจ๊ะหน้าสวยเม็ดสวยแบบนี้เลยออกใบกลมๆติดป้ายๆเปิดๆหน้ายังไม่ชัดเอาไปเลี้ยงดูต่อได้เลยนะคะมันมีต้นไอ้นี่แซมมาด้วยนะมันมีอีกเมล็ดหนึ่งแซมมาด้วยนะนี่หน้าลายๆแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เป็นดวงใจพิสุทธิ์หนึ่งต้นนะพญาดำรงราชานุภาพอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกนะคะจัดส่งให้วันนี้ได้เลยพร้อมกันทุกบ้านทักแม่ค้ามาก่อนเที่ยงนะเห็นคลิปแล้วรีบทักเลยนะคะอย่ารอนานแม่ค้าจะได้รีบส่งไปรษณีย์นะคะแพ็คแล้วก็รีบส่งให้นะคะเห็นคลิปแล้วรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยจะโอนหรือปลายทางก็ได้แค่ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้าหรือทักไลน์ได้ทักไลน์ถ้าพิมพ์ไม่เป็นเขียนใส่กระดาษได้ถ่ายรูปส่งมาอัดเสียงโทรมาก็ได้ได้หมดนะคะแค่หาวิธีติดต่อแม่ค้าให้ได้เท่านั้นเองนะคะเพราะถ้ามัวแต่คิดอยู่ในใจว่าเออเออฉันเอาเซตนี้แหละแม่จะไม่ได้ไม้นะคะอย่าไปคิดในใจนะต้องยกหูโทรศัพท์หรือหาทางติดต่อแม่ค้ามานะคะถึงจะได้ไม้เซตนั้นๆไปนะจ๊ะต่อมาเซตที่เจ็ดนะให้เป็นอันนี้เลยนี่จ้ะสะดือดำกระดูกดำนะมันจะมีความออกป้ายๆนิดๆเนี่ย นะคะเดี๋ยวเปิดหน้าขึ้นไปเรื่อยๆต้องสวยแน่ๆนะคะอันนี้ไม้เมล็ดเซตที่เจ็ดแล้วก็เป็นไตรลงสยามค่ะหนึ่งต้นแล้วก็เป็นรัตนสินอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดจ้า ต่อมาเซตที่แปดนะคะอันนี้ไม้เมล็ดเขาจ้ะ อ่ะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด แล้วก็มาเป็น ดาราประกายแสงนะคะหนึ่งต้นแล้วสี่นิ้วอันนี้ให้เป็นพลอยพัตตาหนึ่งต้นเอาไปแล้วไป up size กระถางนะดินเขาเริ่มจะหมดสภาพแล้วละรากมันทะลุทะลุกระถางแล้วไป up ขึ้นหก ขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยลูกค้าสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดพลอยพัตตาก็คุ้มแล้วนะคะไซส์นี้ปกติก็ขายร้อยกว่าถ้า up ขึ้นใหญ่กว่านี้ก็ร้อยแปดสิบนะคะหายากด้วยพลอยพัตตานะคะอันนี้เซตที่สาม ต่อมาเซตที่เก้าเอ้ยเซตที่แปดพูดผิดอันนี้เซตที่เก้านะคะนี่ไม้เมล็ดออกใบกลมๆกลมๆเปอะๆนะคะเม็ดชัดๆแบบนี้เลยหนึ่งต้นองค์หญิงทอฝันหนึ่งต้นแล้วก็เป็นพรหมพิมานอีกหนึ่งต้นนี่สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าคุ้มนะจ๊ะเซตละสองร้อยยี่สิบเท่านั้นส่งฟรีนะคะมีของแถมให้ด้วยแถมกันเชื้อราเป็นซองให้ทุกบ้านเลยมีวิธีการใช้กับช้อนตวงให้ด้วยส่วนท่านใดสะดวกรับปลายทางก็จะอยู่ที่เซตละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพื้นที่เกาะทั้งหมดขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบอ่านี่ไม้เมล็ดจ้าอย่างเข้มอ่ะสวยมากนะคะพื้นอ่อนๆปลายเข้มๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งต้นบุษรินนะคะหนึ่งต้นแล้วก็เป็นธิดาวารินอีกหนึ่งต้นนะคะเป็นกกแล้วนะไป up size กระถางเอามันมีต้นเล็กต้นน้อยแทงมาแล้วนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบค่ะ เรียบร้อยเลยครบจบแล้วทั้งสิบเซตนะคะถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นิสาพรบอนสียินดีให้บริการนะคะทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะหมายเซตคุ้มมากวันนี้ลูกค้าเห็นแล้วรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะซื้อ อ่าอันนี้เพิ่มได้นะคะอันนี้ซื้อเพิ่มได้ยาฆ่าเพลี้ยใครยังไม่มีใครยังไม่ได้ลองลองเลยใช้ดีบางท่านบอกลองขวดนึงก่อนรอบหลังกลับมาซื้อหกขวดแบบตุนไว้เลย ตุนไว้เลยนะคะใช้ไม่หมดปิดฝาเก็บไว้อย่างนี้ได้เลยวางไว้ได้เลยใช้เมื่อไหร่ค่อยเอาไปใช้นะคะเนี่ยค่ะเวลาเจอไปแหวกเจอไอ้ต้นใหญ่ๆที่มันเป็นกกๆเนี่ยบางทีไม่ได้ไปดูนานเนาะพอไปแหวกดูปุ๊บโอ้โหเต็มกกต้นเต็มใบเต็มก้านไปหมดนะคะเอายังไงมันก็ไม่ไปนะคะเอาตัวนี้ไปใช้ได้ผลดีมากนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า